ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ วันนี้เรายังมีบรรยากาศงานประเพณีลากพระในหัวเมืองใหญ่ ๆ ของสงขลาบ้านเรามาให้ได้ดูกันนะครับแม่ปีนี้หลายที่จัดใหญ่ภูมิใจนำเสนอเลยครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นงานลากพระของชาวอำเภอสะเดา ทางเทศบาลเมืองสะเดาจัดขึ้น บอกให้รู้ดูให้เห็นกันไปเลยว่าสะเดางานลากพระบ้านเขานี่อย่างงาม เรือพระก็งาม คนก็งาม งามงามกันทั้งงานเลยครับ มีขบวนเรือพระจากวัดต่างๆ ในอำเภอสะเดาเข้าร่วมประกวดปีนี้ 9 วัด จัดมาเต็มทุกลำทำอย่างอลังการทุกวัด เอาให้มัดใจกรรมการ เอาให้มัดใจชาวบ้านชาวสะเดากันไปเลยครับ ไปดูบรรยากาศเต็มๆ งานนี้บอกเลยจัดใหญ่ไม่เสียชื่อคนสะเดา เมืองชายแดนไทยมาเลเซียสงขลาบ้านเรา
สงสัยเปล่าและโรงเรียนดอยสัวรู้ฉันมันเป็นอะไร กลางคืนละวันละไม่ยอมนอน ดูเวลาพอดีไม่รอเห็นก็อยากจะร้อยอยู่แต่เล็กว่าอากาศรับแต่สักยามาให้เป็นผู้มองที่ก็ฟังกันร้อย ส่งสายเปล่าเราตอนเช้า นั่งทำข้อเท้าอยู่บนน้ำ ส่งสายเปล่า นั่งทำ เท่าไรไม่ฟังยังเราไม่เก็ตสักเขาไม่สนใจ
ไม่ล่วงตัวอย่าบนนักเลง หินหลวงหินกับตักหินกับตักหินกับทีหิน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 ที ลองแม่สักทีร้อยลา
ไม่ต้องเลขมา เพราะหามาก็เห็นใจ
ได้ บอกเพื่อได้ที่ให้เอาใจพี่เบาน้องไม่เอาไม่ว่า วายชะตา พี่ให้น้อง ซึ่งรถดิน พี่ให้น้อง ได้ บอกเพื่อจะให้น้องใจพี่เอาน้องไม่เอาไม่ว่า วายแค่ช้ำในยามจำเป็น ตลอดเป็นที่มีพี่ไอ้น้อง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมนะฮะพอดีน้องคนเล็กนะครับโอเคเจอแล้วเจอแล้วขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ โอเคครับผมนะขอบคุณด้วยครับผมอ่ะเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเห็นยามใดก็ทำใจ เราเห็นยังเจ้าที่ยอมผมปักในชีวิตคน ใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวชุดฟ้านะ สิไปทะเลก็เอาไปให้น้อง อยากฟังเพลงไหนขอขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วกันเพลงไหนที่ร้องไม่ได้ขออภัยด้วยนะจ๊ะ